Toyota Fortuner นะครับคันนี้ สองจุดแปด ขับสองนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะรถหน่วยงานปลดประจำการนะปลอดศูนย์พี่ได้เป็นสีขาว Black Top นะฮะเป็นรองแค่ขับสี่แค่นั้นเองนะคันนี้เป็นตัวขับสอง สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้าพี่พละกำลังเหลือๆนะพื้นที่ดอยภูเขานะฮะน่าใช้เลยทีเดียวไปดูรายละเอียดกันครับคันนี้เป็นเบาะหนังนะฮะตกแต่งดำแดงนะฮะนะครับสืบเนื่องมาจาก ที อาร์ ดี โฉมเดิมเลยพี่นะฮะพอมันเป็น Legender ก็ยังคงสเปคเดิมอยู่นะดำแดงนะนะครับได้เดินสีแดงครับผมนะฮะภายในสวยมากพี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับระบบความปลอดภัยให้มาเต็มลำเลยคันนี้นะครับ wireless charger มีให้ด้วยนะนะครับพวงมาลัยสวยมากนะครับมี cruise control ให้นะนะครับเลขไมล์อยู่แสนสองเท่านั้นเองนะครับ push start นะครับโอ้โหกิ๊บจริงๆคันนี้นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการ ด้านหลังนะฮะเบาะสวย นะฮะสามแถวพี่ รถครอบครัวนะครับยังคงคอนเซปต์เดิมนะฮะแดงดำ ด้านบนไม่มียันไม่มีขลาดนะครับสภาพสวยเดิมแม็กยี่สิบนิ้ว ยางปี สองพันยี่สิบสามนะฮะด้านหลังเดิมนะนะครับไฟเป็น sequential ด้วยนะฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับแต่ลักซิว่าโฟทีแถมให้นะจริงๆเป็นตัวขับสองนะครับ นะสภาพเดิมจริงๆนะฮะตกแต่งมีไฟ Bed Light ด้วยนะนะครับวิวเดิมนะฮะเป็นของ เจ บี แอล ด้วยนะครับให้มาสุดจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะ Legender นะฮะภาษีวอต่อให้แล้วนะครับละเอียดเป็นไงนะไปดูให้จบคลิปครับผมไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้บริการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้นะอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับนะยังไม่ได้ลงรีวิวเลยคันนี้นะฮะเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับตัวนี้เป็น Legender นะฮะ สองจุดแปด ขับสองนะฮะนะครับย้ำนะฮะ ทู ดับเบิลยู ดี นะฮะเป็นตัวขับสองนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะได้เป็นรถเช่าระยะยาวนะครับอ่ะเดี๋ยวปรับกล้องนิดหนึ่งนะครับพื้นที่จำกัดนะนะครับบางทีแสงอาจจะรบกวนสายตานิดนึงนะนะครับปรับไปปรับมานะนะครับเหลี่ยมมุมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะฮะได้เป็นสีขาวมุกนะฮะคันนี้เนี่ยตัว Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Black Top นะฮะนะเป็นรองแค่ขับสี่นั่นเองนะครับนะแต่สัญลักษณ์ด้านหลังเนี่ยติดเจ้าของเดิมนะฮะติด Sigma โฟร์มานะแต่เป็นตัวขับสองนะครับนะไม่ใช่ Sigma โฟร์นะนะครับไม่ใช่ขับสี่นะหลังคา Black Top นะฮะนะครับเป็นตัวขับสองเป็นรองแค่ขับสี่กันนั่นเองนะฮะแม็กยี่สิบนิ้วยางเป็น กูดจิตนะครับนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม พี่นะฮะถูกต้องตามอัตลักษณ์ของตัว Legender ทุกอย่างนะครับนะหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะมี Quick Activate ให้ด้วยนะฮะยางสำรองนะฮะยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนพี่กระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับนี่ได้เป็นสีขาวมุกนะฮะรถเช่าระยะยาวนะครับของผู้บริหารนะครับนี่โอ้โหสภาพกิ๊บจริงๆอันนี้นะออกห้างอยู่ล้านเจ็ดนะล้านเจ็ดกว่าๆล้านเจ็ดกลางๆนะฮะพี่ยนต์ขายอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะฮะผ่านการตรวจมาแล้วนะฮะกู inspection นะครับแล้วก็ชิคนะฮะนะครับผ่านการตรวจเรียบร้อยพี่นะฮะภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้นะฮะถึงปีเจ็ดสิบนะฮะนะครับกระจกบานหน้าเดิมพี่นะครับทุกอย่าง Legender สวยสดงดงามนะภายในแดงดำนะนะครับอ่ะผมให้ดูรอบนอกรอบข้างก่อนนะนะครับ นี่พี่ดูสภาพช่วงล่างนะฮะ สวยๆ เนี่ยช่วงล่างนะสปริงขดแดงนะฮะถูกต้องตามอัตลักษณ์ครับล้อแม็กนะฮะนะครับยี่สิบนิ้วพี่ปีสองพันยางเป็นปีสองพันยี่สิบสามนะฮะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านี่นะฮะสปริงขดแดงนะฮะนะครับมีให้เฉพาะตัว Legender หรือว่าตัว ที อาร์ ดี เท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ยต้องเท้าความนิดหนึ่งนะนะครับว่าตัว Legender เนี่ยเขามาแทนในตัวในโฉมของตัว ที อาร์ ดี นะครับในยุคก่อนนะนะครับแล้วก็ ตัวพวก Leader นะฮะมาแทนในยุคของ สองจุดแปด วี อะไรพวกนั้นเนี่ย สองจุดสี่ วี นะครับก็ Leader จะมาแทนนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยนะฮะ ที อาร์ ดี นะครับถูกแทนที่ด้วย Legender เรียบร้อยพี่นะที่มีชุดแต่งนะครับสวยสดงดงามไฟหน้าเป็น Projector Daytime Running Light นะฮะนะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางปกตินะฮะแล้วก็กล้องหน้านะครับด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้นะฮะหนึ่งจุดนะฮะนะครับ สองจุดนะนะครับนี่นะฮะขับขี่สบายพี่ทะเบียนสวยด้วยนะแปดสี่สี่เจ็ดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับนะอย่างที่บอกนะครับภายในจะเป็นดำแดงนะฮะแล้วก็ Legender นะฮะนี่มี ไฟเป็น Ambient Light มาให้แล้วนะนะครับนะกลางคืนจะเห็นชัดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กลางวันนะแดดส่องนะฮะเบาะสวยพี่ปรับปรับให้เรียบร้อยเลยนะนะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นลงปรับนักพิงนะฮะ นะครับตัวเบาะสวยมากพี่ทรงสวยนะฮะนะครับสภาพสวยหนังเดิมนะฮะ นะครับไม่มีขาดเลย นะฮะสวยทุกตัวครับนะฮะแล้วก็หัวเกียร์พี่ผ่านการใช้งานมาบ้างนะฮะเลขไมล์อยู่แสนสองนะฮะตกแต่งลายไม้นะ นะครับลายไม้ก็จะเป็นลายไม้ที่ มีแลกเกอร์เงาเงาหน่อยนะครับแล้วก็พวงมาลัยสวยสภาพเดิมเลยคันนี้นะครับเขาดูแลอย่างดีนะครับประวัติศูนย์ชัดเจนพี่ นะครับที่ใส่แก้วนะครับ push start แผงประตูนะฮะลำโพง เจ บี แอล นะครับเครื่องเสียงได้เป็นตัว เจ บี แอล รู้สึกนะ นะครับเอาเครื่องเสียงเป็นตัว Toyota นะครับลำโพง เจ บี แอล นะครับแผงประตูสวยกระจกลงไฟฟ้านะออโต้ทั้งสี่บานนะฮะ พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock มีมาให้แผงประตูได้สภาพเดิม soft touch เดิมสวยยางเสียงแน่นๆนะฮะนะครับแล้วก็พวกซีลกาวต่างๆนะอยู่ครบถ้วนพี่จุดเชื่อมต่อสวยนะครับ skirt plate กับบันไดนะฮะไม่ช้ำครับ พี่ดูสภาพ นะฮะอันนี้ไม่มีพรมปูพื้นให้นะนะครับแล้วก็ผ้ายางเสริมมานะนะครับเป็นเบรกคันเร่งครับ นะได้สภาพประมาณนี้นะมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันครับ มาฮะ ปึ๊บ หนึ่งสองสาม กุญแจมีดอกเดียวนะฮะ นะครับ นี่กุญแจมีดอกเดียวนะตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์เป็นตัวหนึ่งเอ่อ จี ดี นะฮะ สองจุดแปด ลิตรขับสองนะฮะให้ดูหน้าจอหน่อยปึ๊บเลขไมล์ที่ปรากฏนะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลพี่นะครับไฟโชว์อื่นไม่มีนะยกเว้นไฟตัวน้ำมันอย่างเดียวนะครับ นี่สภาพสวยเดิม พวงมาลัย multifunction นะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะครับเกียร์ paddle shift นะฮะมีมาให้พี่ดูสภาพของหนังพวงมาลัย นี่นะได้เดินสวยครับนะไม่สะกิดเลยนะครับตัวพวงมาลัยในส่วนของด้านบนชิ้นบนเนี่ยนะครับสวย นะครับแอร์แบ็กรู้สึกมีให้เจ็ดใบนะนะครับลำโพงด้านหน้าเป็นของ เจ บี แอล นะฮะติดฟิล์มใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะนะครับลำโพง เจ บี แอล ด้านบน soft touch ด้ายสีแดงนะฮะนะครับนะอ้างอิงจากตัวโฉมโฉมเดิมเลยพี่นะที่เป็นตัว ที อาร์ ดี นะนะครับตรงนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าคู cool box นะ นะครับแช่ของได้นะฮะรักษาความเย็นแล้วกันนะครับเอกสารคู่มือการใช้งานครบถ้วนพี่นะครับหน้าจอขนาดน่าจะสิบนิ้วนะ นะครับปึ๊บ กล้องถอยจอทัชนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บลูทูธได้นะฮะ ดูกล้องถอยหน่อยสามมุมมองนะฮะนะครับไม่ใช่สามมุมมองที่สามร้อยหกสิบแล้วนะ นะครับ Legender ได้กล้องสามร้อยหกสิบมาแล้วนะครับแล้วก็พวก blind spot monitor นะโฉมนี้รู้สึกจะยังไม่มีนะฮะนะครับน่าจะเป็นตัวท็อปเลย นะครับ แล้วก็แอร์นะฮะ นี่ ปรับแยกไม่ได้ปรับแยกนะนะครับอุณหภูมิ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว auto นะปรับตั้ง auto ได้ นะแล้วก็กดด้านหลังครับ power outlet นะครับมีมาให้แล้วก็ wireless charger นะวางโทรศัพท์แบบชาร์จไร้สายก็มีมาให้นะฮะ ครบถ้วนพี่ตกแต่งลายไม้ค่อนข้างสวยนะ นะครับโหมดการขับขี่ครับ Eco Mode นะฮะ Normal Mode Sport Mode นะฮะ นะครับเบรกมือนะเป็นแบบดึงนะฮะ Traction Control นะฮะมีมาให้ครบถ้วนพี่กระจกมองหลังตัดแสงเป็นออโต้เลยนะฮะ นะครับ แผงแดดมีกระจกให้มีไฟให้ไฟยังเป็นสี warm light นะ นะครับแล้วก็ไฟห้องโดยสารพี่ขาวๆใหญ่ๆเลยโคมใหญ่เลยนะด้านบนไม่มียันไม่มีขลาครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะ นะครับฝั่งคนขับก็มีกระจกให้มีไฟให้ นะฮะ ในนี้ที่ใส่ของเก๊ของใหญ่ๆเลย นะครับมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของ แถวสองนะฮะ นะครับรถครอบครัวต้องดูแถวสองพี่ มาครับ นี่ ปุ่มกดนะฮะนะครับฝาท้ายแล้วก็เซ็นเซอร์ถอย นะครับมาดูแถวสองกัน ด้านหลังเบาะจะเป็นดำแดงนะสำหรับตัว Legender นะฮะคันนี้ สองจุดแปด นะเป็นรองแค่ขับสี่กันเอง นะสภาพเบาะสวยพี่สภาพเดิมเบาะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะพับเบาะได้ครับ นะตรงนี้มีย่นนิดนึงนะสำหรับเบาะฝั่งนี้นะนะครับสภาพสวย Legender นี่พรมอยู่นี่นะนะครับแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อนะฮะ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับนะด้านล่างเป็นไฟบ้านนะฮะหนึ่งร้อยวัตต์นะสองร้อยยี่สิบโวลต์ด้านบนมีไฟห้องโดยสารให้นะเป็นสีขาวแล้วก็แอร์ช่องแอร์ด้านหลังชั้นบนนะฮะส่องมาถึงสามแถวเลยนะยันไปด้านหลังเลย นะครับ นี่ ถุงยิงโจ้แน่นๆเดิมๆตรงนี้มีที่เกี่ยวของให้สองฝั่ง นะครับสภาพสวยเดิมพี่นะครับ skirt plate กับบันได ของ Fortuner นะฮะนะครับโอ้โหกิ๊บจริงๆไฟเวทไลท์ตรงนี้มีให้นะฮะนะครับกลางคืนจะเห็นชัดนะครับนะตกแต่งแดงดำซีลกาวเม็ดอาร์คนะอยู่ครบครับผมกระจกเดิมโตต้านะติดฟิล์มนะฟิล์มนะอยู่ประมาณหกสิบนะนะครับอ่ะเดี๋ยวปรับเบาะด้านหลังหน่อยหนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวดูนี้ก่อนปึ๊บ นี่นะฮะก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมๆนะฮะเบาะของเขาจะ firm ๆแน่นๆนะสำหรับตัว Fortuner นะครับไม่นุ่มโซฟานะฮะไม่นุ่มแบบโซฟานะ ผมบอกเขาไปแล้วครับนี่ด้านหลังนะฮะปึ๊บ ด้านหลังแถวสามส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้นะถ้าเป็นรถหน่วยงานนะครับผมนะรถเช่าระยะยาวนะพี่ดูสภาพ นี่โอ้โหสะอาดเกลี้ยงเลยพี่ไม่มีสะกิดนะนะครับ ไม่มีสะกิดไม่มีอะไรเลยด้านบนเนี่ยแอร์ด้านหลังแถวสามยาวมันถึงตรงนี้เลยนะครับสวยอยู่นะใครหารุ่นนี้อยู่มาดูที่ก่อนนะของห้างร้านเจ็ดกว่าๆนะร้านเจ็ดกลางพี่ยนต์ขายอยู่ล้านหนึ่งเนี่ย นะครับ ยางเป็นกู๊ดดิดเนี่ยฮะ touring นะฮะ ปีสองพันยี่สิบสามครับช่วงล่างเดิมคัสซี เลขชัด นะฮะด้านบนหลังคา black top นะ black top เดิมโรงงานนะฮะ นะครับแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกด้วยสามนะฮะมีมาให้ นะครับไฟท้ายไฟเลี้ยว นี่เอ่อของเขาไฟเลี้ยวด้านหลังจะเป็น sequential นะฮะวิ่งออกนะฮะถ้าเป็น leader จะเป็นกระพริบ นะครับคันนี้ออก K Motor ด้วยนะ Legender พี่ สองจุดแปด นะครับสัญลักษณ์ Sigma โฟร์ อันนี้ไม่มีอยู่จริงนะฮะเป็นรถตัวขับสองนะนะครับเจ้าของเดิมมาติดให้ดูเท่ๆกันเองเซ็นเซอร์ด้านหลัง นะครับห้าจุดนะฮะพร้อมคลิกคลิก activate นะ ครับมาปุ๊บเปิดฝาท้ายนะฝาท้ายเปิดฝาครับ ช่วงด้านฝาได้ได้สุดกระบอกนะฮะ นี่สภาพ รางน้ำสวยนะแล้วก็ด้านบนนะฮะมีฝุ่นเพลอะหน่อยนะ นะครับนี่ด้านหลังสภาพเดิมโช้คดันฝาดันได้สุดกระบอกช่วยไฟฟ้านะครับ นะตรงนี้เป็นเบาะแขวนนะพับเบาะแล้วแขวนได้นะครับเพิ่มพื้นที่ในการวางวางวางสัมภาระนะครับ ด้านหลังเนี่ยผ่านการใช้งานวางสัมภาระมาบ้างนะครับนี่ไปดูสภาพ นะฮะ แต่ถือว่ารับได้นะสภาพนี้นะครับนะไม่ไม่ไม่ช้ำมากนะ นะครับได้สภาพเดิมด้านล่างยางอะไหล่นะครับมีมาให้ครบถ้วนด้านบนสติ๊กเกอร์นะฮะ นะครับวิธีการแนะนำการใช้งานนะคลิก activate พี่นะครับด้านหลังมีลำโพง นะเป็นซับวูเฟอร์นะนะครับก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมของตัว ที อาร์ ดี อยู่เดิมนะนะครับมีลำโพงด้านหลังนะครับ สวยอยู่คันนี้นะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะนะครับ ยังน่าใช้อยู่นะสำหรับตัว สองจุดแปด นะฮะนะครับพื้นที่สูงนะครับภูเขาดอยอะไรต่างๆนะฮะพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานนะฮะหรือว่าทางภาคใต้นะครับนะที่เป็นพื้นที่ภูเขานะ สองจุดแปด พี่เครื่องใหญ่นะเอาอยู่ครับไม่จำเป็นต้องเป็นขับสี่นะฮะนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นขับสี่นะครับขับสองด้านหลังล้อหลังนะแต่แรงม้าดีๆนะนะครับ นะเครื่องใหญ่ๆอย่างตัวเนี้ยนะครับ โอ้โหสภาพสวยเลยพี่ด้านหลัง นะ มาดูฝั่งด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมไปดู ตัวนี้หน่อย นี่เจ้าของเดิมเป็นบริษัทรถเช่านะฮะนะครับของ พารากอนคาร์เนี่ยพารากอนคาร์เลนนะฮะนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดพี่นะครับสองร้อยสี่แรงม้านะนี่นะครับแรงๆดึงๆนะคันนี้นะครับขับสองก็เอาอยู่นะฮะพื้นที่สูงนะฮะไม่ต้องห่วงเลยพี่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องหาขับสี่นะขับสี่หายาก นะครับปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นลงปรับนักพิง นะครับ นี่เนี่ยลำโพง เจ บี แอล ครับแผงประตูสวยไฟ ambient light ติดครบ นะสัญลักษณ์ โตโยต้านะครับแผงประตูสวยครับฝั่งนี้นะครับไฟเลี้ยวจบมองข้าง นะครับโอ้โหผ่านการตรวจโครงสร้างเรียบร้อยพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่ดูผมถ่ายให้ให้ดูฝั่งนี้เลยนะสีขาว นะครับเดี๋ยวมวลสารไม่บุบไม่ลักยิ้มนะฮะแสงแสงแดดส่องเข้าเต็มๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะนะครับด้านล่างสปอตไลท์นี่ครับมาถึงโปรดห้องเครื่องนะฮะ ฝาโปร่งด้านหน้าค่อนข้างหนักอยู่นะสำหรับตัว Fortuner นะนะอึ๊บนี่ นะครับ ผมเปิดสตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะ หลักเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี นะฮะสองร้อยสี่แรงม้าพี่นะ สองจุดแปด ลิตรนะฮะ นะครับดูคานบนหม้อน้ำก่อนเลย สวยมากนะฮะมีรอยถลอกมีรอยละลายของตัวยางนะฮะอันนี้คือเดิมถือว่าเดิมนะ นะครับถือว่าเดิมห้องเครื่องเดิม นะครับ น็อตฝา นะครับซีลกาวเลยน็อตฝานะโค้ดโตโยต้าครับ แล้วก็ซีล นะฮะ ฝาสูบฝาวาล์ว ด้านล่างเทอร์โบฮะ แล้วก็ท่อเสียยิงลงด้านล่างนะฮะนะครับน้ำมันเบรกนะฮะ ปั๊ม เอ บี เอส นะกรองอากาศนะนะครับถังพักน้ำครับอยู่ในระดับนะ นะครับเครื่องเดินดีเดินแน่นเลยพี่นะครับ น้ำมันตัว power ฮะนะครับกรองโซล่านะฮะแผงฟิวรีเลย์นะครับแบตเตอรี่ครับ ให้ดูฝั่งนี้ โอ้โหแห้งๆแน่นๆชักดูให้ดูหน่อยนะ ให้ดูหน่อยนะฮะนี่ มาฮะ โอ้โหสภาพแน่นๆเลยพี่เครื่องยนต์นะ นะครับฝาหน้าครับ ด้านบน จุดหนุนกองความร้อนนะฮะไม่ตกท้องช้างนะฮะ ไม่นงไม่อาร์คอยู่ครบพี่นะฮะไม่ชนหน้าไม่ชนหลังไม่ชนท้ายไม่ชนข้างเดี๋ยวสภาพนี้จริงๆพี่นะฮะมาเดี๋ยวสรุปกัน ปึ๊บ ขออภัยนะผมถ่ายทำคนเดียวนะ มาครับ บอกอีกครั้งย้ำอีกครั้งนะฮะ คันนี้ Toyota Fortuner Legender นะฮะนะครับ อ่ะกล้องเอียงนิดนึง Legender นะฮะ สองจุดแปด ลิตรนะฮะเป็นตัวขับสองนะนะครับ นี่ด้านท้ายมีสัญลักษณ์ตัว Sigma โฟร์ด้วยนะฮะจริงๆเป็นตัวขับสองนะรถเช่าระยะยาว long term นะนะครับออกห้างล้านเจ็ดนะฮะล้านเจ็ดกลางๆแล้วกันนะผมจำราคาแน่นอนไม่ได้นะ นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับระบบความปลอดภัยให้มาค่อนข้างครบเลย Airbag เจ็ดใบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะฮะยางปียี่สิบสาม นะครับสัญลักษณ์ด้านหลังตัว Legender นะครับปอศูนย์นะเคมอเตอร์ด้วยคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมกระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยฟิล์มน่าอยู่ประมาณหกสิบนะฮะ Blacktop นะภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้ถึงปีเจ็ดสิบนะนะครับถึงปีเจ็ดสิบเลยผ่านการตรวจโครงสร้างเรียบร้อยนะฮะนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะฮะนะครับพี่จนขายอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะฮะสดได้จัดไฟแนนซ์ได้พี่นะคันนี้จริงๆแล้วหลุดจองมานะ นะครับเช็คบอศูนย์ได้เลยพี่คันนี้สวยสดงดงามนะได้เป็นสีขาวนะครับใครหาขับสี่อยู่นะครับผมว่าขับสองก็เพียงพอนะนะครับขับสี่บางทีหายากนะเอาขับสองไปใช้นะฮะเอาขับสองไปใช้ก่อนได้เลยพี่นะครับ สองจุดแปด แรงถึงๆอยู่แล้วสองร้อยสี่แรงม้านะพื้นที่สูงนะพื้นที่ดอยภูเขาต่างๆนะครับ สองจุดแปด เอาอยู่นะนะครับเอาอยู่พี่ขับสองก็จริงนะฮะแต่สองร้อยสี่แรงม้านะเอาอยู่พี่นะครับนี่นะมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับนะฮะ เข้ามาก่อนนะฮะไม่แน่ใจว่ารถจะอยู่หรือเปล่านะแต่ต้องเข้าเข้ามาแล้วก็โทรหาผมก่อนนะก่อนเข้ามาโทรหาผมก่อนนะครับโอเคฝากไว้มานี้นะฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยครับลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ